เยาวชนชายอายุ 18 ปีฆ่าเพื่อนหญิงอายุ 19 ปี บีบคอจนเสียชีวิต ก่อนจะอำพรางศพด้วยการเผานั่งยางนะคะตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นให้ถึงแก่ความตายและอำพรางซ่อนเร้นศพค่ะ เยาวชนชายอายุ 18 ปี ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ถูกควบคุมตัวไปสอบสวน หลังจากญาตินำเข้ามอบตัวกับตำรวจ กรณีก่อเหตุบีบคอนางสาวจุฬารัตน์กองแก้วอายุ 19 ปีเสียชีวิต ก่อนจะนำศพขึ้นรถยนต์กระบะมาเผาอำพรางคดี บริเวณสวนยางพาราในตำบลบ้านกลางค่ะ ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ไปหาผู้ก่อเหตุที่บ้าน แล้วก็หายตัวไปตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ จึงติดต่อสอบถามไป แต่ว่าผู้ก่อเหตุอ้างว่าไม่รู้ว่าผู้เสียชีวิตหายไปไหน จนมาทราบว่าถูกผู้ก่อเหตุฆาตกรรมเสียชีวิต และเผาอำพรางคดีด้วยยาง 3 เส้น เหลือเพียงแต่กระดูก เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นให้ถึงแก่ความตาย และอำพรางซ่อนเร้นศพค่ะ ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพิษณุโลก โดยศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ